ท่ามกลางสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน สังคมแห่งการแข่งขัน การยื้อแย่ง เกิดเหตุการณ์เลวร้ายในสังคมมากมาย ส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาสังคมตามมา ในสถานการณ์แบบนี้จะมีกี่ชีวิตที่จะโหยหาการแบ่งปัน การให้ความรัก การทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นและสังคม แต่หนึ่งในชีวิตบุคคลประเภทนี้ คือลุงบันเทิง ชาวจังหวัดสงขลา ผู้เปลื้องชีวิตเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินมาเป็นระยะเวลายาวนาน ลุงบันเทิงหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าลุงมหา เป็นชื่อที่มาจากการบวชเป็นพระเพื่อพระพุทธศาสนาในวัยหนุ่มของลุง ชาวบ้านจึงเรียกลุงติดปากว่าลุงมหา
การเขียน นะครับเราต้องเน้นนะครับลายมือ เขียนให้มันถูกต้อง
เมื่อลุงบันเทิงสึกจากพระในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ลุงบันเทิงเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนแสงทองวิทยาธรรม และโรงเรียนในพระพุทธศาสนาหลายแห่ง เป็นผู้ดำเนินรายการให้กับทางภาครัฐ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลุงบันเทิงได้ปลดเปลื้องชีวิตตนเอง และผ่านมาเป็นจิตอาสาทำงานทุกประเภทที่ตนเองมีความสามารถจะทำได้ให้แก่สังคม ไม่ว่าจะเป็นโฆษกหรือวิทยากร พิธีกร ในงานรื่นเริงที่จังหวัดสงขลาและสถานที่ต่างๆจัดขึ้น โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ภายในงานลุงบันเทิงไม่เพียงเป็นโฆษก แต่จะคอยให้ความสะดวกแก่ผู้ที่มาในงานด้วย และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่ลุงบันเทิงนั้นทำเพื่อสังคมมาอย่างยาวนานกว่าสิบปี
จุดหนึ่งนะครับที่ให้ทำงานแบบนี้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเคยเป็นพระเราเป็นหนี้สังคมเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นอยากจะตอบแทนบุญคุณสังคมนะช่วยเหลือสังคมงานที่อะไรทำได้เราก็ต้องช่วยเช่นว่าเป็นพิธีกรนะครับงานบวชงานแต่งงานงานงานศพงานการกุศลทุกเรื่องเลยนะครับไม่ว่าที่ไหนเขาบอกว่าให้ไปเขาต้องไปนะครับเพราะว่าเราต้องทำเพื่อตอบแทนสังคมแล้วก็ต่อมาภายหลังก็เป็นจิตอาสาก็ไปสมัครเป็นจิตอาสานะครับสมัยตอนที่ว่าพระเจ้าอยู่รัชกาลที่เก้าทำทุกเรื่องนะครับแล้วก็พอมีงานทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอำเภอชุมชนนะครับหรือว่าที่ไหนก็ตามมีอะไรเขาก็เขาก็ขอช่วยผมเนี่ยไปประชาสัมพันธ์พอหลังจากนั้นหนึ่งปีเขาก็คัดเลือกคนดีในสงขลาเขาก็ให้ผมเป็นคนดีศรีสงขลานะครับตอนนั้นครับนายบัญญัติจันทเสนะครับแล้วก็ให้เข็มอันนี้เป็นเข็มคนดีศรีสงขลามีอยู่เข็มเดียวนะนอกนั้นไม่ค่อยมีหัวเราะได้ตลอดเวลาเวลาไปพูดแล้วคนนะชอบมาแย่ผมก็สามารถหัวเราะได้เสียงดังนะยิ่งหัวเราะเข้าใหม่เลย คือมันสบายใจ
อาจารย์บันเทิงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนที่จะประชาสัมพันธ์ถือว่าเป็นผู้มีจิตสาธารณะที่สูงส่ง
ผมทำจนกระทั่งไม่มีแรงที่จะทำแต่คิดว่าน่าจะทำได้จนกระทั่งถึงเวลาสุดท้าย
นะครับจะจอดก็เข้าไปจอดที่วิทยาลัยประมงตินสุรานนท์นะครับประวัติเรามีที่จอดสำหรับทุกท่านนะครับผม ใกล้ถึงแล้วนะครับสำหรับคนบ่อยาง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 นะครับนะบ่อยางก้าวไปได้เลยนะครับประวา นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะครับตักบาตรแล้วก็มีแปลอักษร
การลดความเสี่ยงปัญหาสังคมมากมายที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของรัฐเท่านั้น สำคัญที่สุดคือสองมือและหนึ่งหัวใจของเราพลเมืองไทยทุกคนที่จะต้องลุกขึ้นมามอบความรักแบ่งปันช่วยเหลือสังคมในสิ่งที่เราจะทำได้อย่างเต็มศักยภาพให้มากที่สุด เช่นเดียวกับบุคคลอันเป็นตัวอย่างของประเทศชาติที่ควรยกย่องและเชิดชูส่งเสริมในความดีที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนอกจากความสุข ลุงบันเทิงสุวรรณมณี ผู้เปลื้องชีวิตทดแทนคุณแผ่นดิน